สวัสดีครับผม เช้าวันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับตำบลโนนทองครับผมอยู่ที่ตำบลบ้านเล่า นะครับ ผมนี้ก็ ออกมาหาลูกค้าต่างอำเภอนะครับ ก็จะเจอส้มโอนะครับ หวานมากนะครับผม ส้มโอหวานมากเลยครับ อยู่ที่ตำบลโนนทองนะครับ ผม ด้านหลังก็จะเป็นวิวนะครับ วิวภูเขานะครับโหต้นไม้ ครับผม นี่ก็จะแวะถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้เรามากับสาวๆนะครับ ผม ญาติพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ผมสนใจรถใหม่สอบถามเราได้นะครับผม วันนี้เราชมบรรยากาศรีวิว ข้างทางนะครับผม สวยงามครับ ฝากด้วยนะครับ Revo Z Edition ครับผม 150 แรงม้าในการเดินทางครั้งนี้ครับ วิวระหว่างทางนะครับผมที่ตำบลนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ โอ้สวยงามมากครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับผมก็ช่วงเช้าวันนี้ก็จะบรรยากาศดีหน่อยนะครับ
กำลังแม่กำลัง แม่หนูฝากทำบัตร
แม่ฝากนะครับ เพื่อสนใจรถไหมครับผม สอบถามได้ครับ นี่เราอยู่ที่ตำบลโนนทองนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบุ่ง 14 นะครับผม อยู่ที่ตำบลโนนทองเนาะ ตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ โอ้อยากจะบอกว่า สวนส้มโอเยอะมาก อร่อยมากครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูท่าเรือนะครับ ที่ชาวบ้านเขาปลูกส้มโอไว้ฝั่งนู้น แล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ผมโอ้โห ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับผม
นั่งนั่งไม่ปล่อยเหยียบอยู่
โหวิวดีมากนะเนี่ย
นั่งเลยเหยียบ
วิวดีมากนะครับ
เออเอา เข้าไปอีก
ถ่ายไงให้สวยหนึ่งสอง
เป็นหมู่บ้านที่ปลูกส้มโอจำหน่ายนะครับ ผมที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ วันนี้มากับสาวๆนะครับผม
อ่ะยืนยืน
360 องศา ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติครับ
จับจับ
กระจับอยู่นี่แหละ
ไปขึ้นมา